สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บพวกเรา The Madmobb นะครับผมวันนี้
ครับ ใช่ไง
ใช่อ่ะใช่ครับผมห่างหายหน้าหายตากันไปนานนะครับผมก็ติดธุระการส่วน
3,000 กว่าปีอะ
ติดธุระการส่วนตัวด้วย
อยู่บ้านไม่ค่อยได้พูดนะมึงอะ
ก็วันนี้นะครับผมวันนี้เรามีเกมมาเล่นกันก็คือเนี่ย
ชาบู
ใช่ครับแข่งกันกินชาบู
ชาบู
เฮ้ย
เฮ้ยก็ยกให้ดูไง
เล่นอะไรเนี่ย เนี่ยครับผม
ไม่ถึง5 วิ
แข่งกันกินข้าวแกงกะหรี่
ใช่
น่าจะไม่ถึง2 โลมั้งไม่ถึงเนาะ
น่าจะ เกือบเกือบอ่ะ
ก็เนี่ยคือถาดหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นไซส์ LL 2กล่องภายในเนี่ยถาดเนี้ยครับผม
ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ
เยอะเยอะกินคนเดียวไม่หมดอยู่แล้ว
กินคนเดียวไม่น่าหมดอ่ะ
กิน
สองคนก็ไม่หมด
ไม่แต่ดูอย่างเงี้ยดูในกล้องเหมือนไม่เยอะนะเว้ย
ไม่เยอะนะดูก็ไม่เยอะแต่ข้าวมันเยอะสัตว์เลยตอนเทออกมา
เท่า
ไม่เชื่อออกมาดู
เนี่ย
โอ้
เอ้าตอนแรกกูนึกว่าเท่านี้ไอ้เหี้ย
แบ่งเป็นทีมละ2 คนช่วยกิน1
อ่า
ถาดเนี่ย
ใช่
บทก็คือบทลงโทษใครแพ้เนี่ยก็ต้องจ่ายค่าข้าวแกงกะหรี่วันนี้
ไม่ฟัง อืม
นั่นแหละครับบทลงโทษ
เท่าไหร่เนี่ยซื้อมา
แปด
ก็800ก็คือกล่อง LL เนี่ยไซส์ LL มันกล่องละ200ฮะ200 บาท นะแบ่งทีม
เราก็น้อยออกกัน
มา
โอ้น้อยออกหรือว่าปั่นฉุบดีวะ
ไปฉุบไหมล่ะเป่าฉุบก็คือถ้าออกเหมือนกันก็อยู่ด้วยกันไปเลย
โอ้โห
เฮ้ยแต่มันยากกว่าน้อยออกนะถ้าน้อยออกมันจะง่ายกว่า
อ่ะเอาไงไม่ออก
เอาละน้อยออกน้อยออก
เอา
น้อยออก
ออก
ไอ้ส้มออกไป
เอ้ยไม่เอาอะ
เนี่ยแล้วไม่มีใครอยากออกข่าวแล้วเนี่ยมันเฮี้ยตรงนี้แหละ
ไม่เอาอะ
ไม่มีใครอยากออกขาว
เอาใหม่ไหมเอาจับเอาสองคนเลยทีเดียว
งานมันก็ปล่อยฉุบเลยอะสามคนแล้วถ้า
อ่ะ
เออใครแพ้
ใครแพ้ก็มาอยู่กับกู
ออกไป
ใครแพ้ออกไปแล้วถ้าแพ้สองก็ไปอยู่ด้วยกัน
อ่าใช่
คนชนะก็ไป
จะไม่จะคนสุดท้ายอยู่กับกูหรือเอาคนแรก
อ่ะไม่
ก็เอาคนเหมือนน่ะ
อยู่กับกู
คนที่มันเหมือนกันอะไปอยู่ด้วยกันอ่ะ
เอา อยู่ด้วยกันอ่ะ
ไม่แพ้
อ้าว
แต่มันได้เอ็มใหม่
ไม่เป็นไรกูไหวอยู่แล้วชิวๆ
เฮ้ยเดี๋ยวกูเชื่อมือมึง
ไม่ต้องลุกเลยเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนเลยเนี่ย
เชื่อเหี้ยอะไรล่ะ
ไม่
นั่ง
โอเค
ต้องเปลี่ยนที่นั่งเลยไอ้
เลยนะ
ก็เท่ากับเนี่ยคู่เราสองคน
เหี้ย
ขยับมัน
แล้วคู่นี้อีกสองคน
นี่มีนี่ด้วยนะเครื่องปรุงที่เขาให้มา
จะแก่ก่อนไหม
อันนี้น่าเป็นรากบัวที่เขาหมักแล้วก็อันนี้น่าเป็น
ไม่ใช่ใช่เหรอรากบัว
ลากผักชี
มันคือรากบัวเว้ยจริงมันคือรากบัว
ใช่
จริงเหรอมันรสชาติ
ใช่มันคือรากบัว
มันคือผักดองอะไร
เหมือน มันรสชาติเหมือนอะไรวะไชโป๊ป่ะแบบ
จริง
ใช่ใช่ใช่มัน
คล้ายๆกันอะแบบไม่
สัมผัส
เออสัมผัสมันคล้ายๆไชโป๊
มันใช่ อันนี้น่าเป็นน้ำจิ้มของทงคัตสึเปรี้ยวๆนะอันนี้พริกป่นพริกเจ็ดสีมันจะเจ็ดแสง
ๆก็มีพริกป่น
ถ้ากินที่ร้านนี่แทบหมดถ้วยอะ
หมดอ่ะจริงกินนี่ที่นี่มากกว่ากินข้าวอีกอ่ะ
ถืออย่างนี้ไม่แดกนี้ก็ได้วะ
เย็นแม่
ข้าวหลามเหรอไอ้สัตว์
มากูหอมแล้วไอ้สัตว์
นี่แดกเป็นข้าวเหนียวกับไก่ทอดเลยเฮียเอ้ย โอเคครับวันนี้เราก็ทำเซตเครื่องปรุงของให้แต่ละคนเลือกที่ตัวเองชอบแล้วใส่พริกใส่ซอสของ
อ้าว
ใส่เกลือใส่น้ำปลาเรียบร้อยน้ำตาล
น้ำ
จะได้กินง่ายๆเราจะกินกี่นาทีเนี่ย
ลืม ก็เอาเป็นว่าจับเวลา10 นาทีแล้วกันไม่ก็ถ้าเวลาทั้งหมดก่อนก็โอเคแต่ถ้าไม่หมดก็เอาเป็น10 นาทีแล้วกันถือว่า
เอามาชั่งน้ำหนักดูว่าใครเหลือเยอะกัน
ถ้าสมมติ ใช่
เพราะว่าน้ำหนักสองนี้มันเท่ากันอยู่แล้ว
น่าจะประมาณโลครึ่งเนาะเมื่อกี้ลองเทสดูแล้ว
น่าจะถ้าไม่นับถาดแล้วน่าจะประมาณโลครึ่ง
โลครึ่ง ก็นั่นแหละถ้าสมมติว่าเวลาหมดแล้วยังไม่หมดแล้วก็เอามาชั่งว่าใครน้ำหนักเหลือเยอะสุดก็เป็นคนโดนทำโทษแล้วกัน
หนึ่งสองสามค่อยเริ่ม
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
อ๋อยังเหรอ
หี้ย หนึ่งสองสามไอ้
ไอ้ เอ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยข้าวโคตรแข็งเลยไอ้เหี้ยตากแดดนาน
ตากแอร์
ตากแอร์ โห
อืม
อื้อหือ
กูกินไม่หมด
แล้วเอาหมูให้หมดนะไอ้เหี้ย
กูกินไม่หมดอะ
หืม มึงหมูอ่ะหั่นกันเนี่ยสัส
เฮ้ยสองคำจะอิ่ม
เฮ้ยมันมีซ่อมด้วยนะเว้ยเผื่อมึงจะเอาซ่อมอะ
อุ้ยแต่น้ำโคตรอร่อยเลย
น้ำอร่อยมาก
Dead air ดิเดี๋ยว dead air
หืม
ไอเอ็มคุยดิไอเอ็มคุยกับกล้อง
ก็กูคุยแล้วกูจะชนะไม่ได้ไอ้เหี้ย
แล้วกูเพิ่งกินข้าวมาด้วย
ใครคนซื้อเกมเหี้ยขึ้นมาเนี่ย
มึงอะไอ้เหี้ย
เอางี้กูมีวิธีเว้ยเดี๋ยวกูกินหมู มึงกินข้าว
อ้าวก็
อย่างนี้เหรอ
ไงมันหมดเร็วๆไง มึงคิดเหมือนกูเลยว่ะ มือถุงป่ะ เอาถุงกับกัน
ไอ้เหี้ยวางแผนกันโกงไอ้เหี้ยเอ้ย
เป็นไงอะฝั่งนู้นอะไหวหรือเปล่า เนอะไหวหรือเปล่า
เฮ้ยมันไปดูหาปะ
มัน พูดเหี้ยอะไรวะ
ก็บอกว่าว้าว
พูดแต่เหมือนเลยไอ้เหี้ย เมื่อไหร่เวลามันจะหมดวะ
บอกทีมงานหน่อยว่าขอน้ำโค้ก
ทำงานครับขอน้ำหน่อยครับ ทำงานที่มีอยู่4 คนเนี่ยสัส
สองคำแรกอร่อยสัส หลังจากนั้น ทรมานจัง
เฮ้ยมันจะโกงเราแล้วไอ้เหี้ย
อร่อยเหรอตื่นเต้น
กัดโดนปากเลย เร็วเร็ว
นึกว่าตื่นเต้นอะไรมาโอ้โหดีใจ
เดี๋ยวมันจะพูดให้เรากินช้าลงเว้ย
อ๋อ
แบบเฮ้ยมึงว่ามึงนำกูอะแล้วก็จะแบบพลาดใจไง
อืม
โอ้ยใส่ได้น้ำ ไหว
ไม่รู้
เฮ้ยไม่พูดอะไรเหรอ
เจ็บปะ
ไม่พูดอะไรเหรอ
ขอกินก่อน
อ๋อ
อยากแบ่งซอสเฉย เฮ้ยเข้าเยอะจังวะ
โอ้ย
น้ำเย็นช่วยได้เยอะว่ะ
มึงก็ชั่งน้ำหนักอ่ะไม่ชั่งน้ำหนักข้าวได้ปะชั่งน้ำหนักตัวได้ปะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ยเหี้ยทำไมเขากินกันเหลือน้อยยังวะ
เออ
ก็ของมึงน้อยกว่าคุยนะ
เออมึงดูมันน้อยกว่ากูอีกว่ะ
โกงเหี้ยโกง
โกงเหี้ยโกงตอนไหนไอ้ปัด
เขาก็เยอะอะ
สงสารเอ็มยี่หายจะคู่กับกูแดกไม่น้อยสั่นตอนนี้
เฮ้ยเอาวะ
เหี้ยเจ็บคอ
ปากเลอะหมดเลยเหี้ยแดกเหี้ย เนี่ยมันเลอะโต๊ะ
เฮ้ยหมูอะ
เฮ้ยแล้ว
ต้มกินหมูให้หมดก่อนหมูต้มกินหมู
มีทดเวลาไหม
เอาหมูก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
เฮ้ยหมดแล้ว
ไอ้หมูอ่ะ
เฮ้ย เร็ว
โอ้ หมู
ขอ
เร็ว
ขอลิชชี่หน่อย
ต้มไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยหมดละ
โอ้ยเฮ้ย ทำไมไม่เหลือน้อยวะ
หมดละหมดละ
เฮ้ย อ๋อ
เดี๋ยวปากมันหมดแล้ว
เป็นไงอะ ทำไมมันเหลือน้อยอย่างวะ
มึงโกงไอ้เหี้ย
โกงวะเนี่ย มึงคายใส่น้ำปะ
มึงทำเพื่ออะไรเนี่ย ครับผมเนี่ยก็เนี่ยจบกันไปหมดเวลาละ10
หมดเวลาละ
นาทีกับการที่กินกันไป
จะอ้วกว่ะ
ก็เดี๋ยวมา
โคตรอิ่ม
ชั่งน้ำหนักดีกว่าว่าของใครเหลือเยอะกว่ากันอ้าวชั่งเป็นเครื่องชั่ง
นะเรามีตาช่าง เฮ้ย นี่นะ
เป็นเครื่องชั่งแบบเป็นกรรมนะบอกว่า
ตาช่างดิจิตอล ดิจิตอลดิจิตอล
เป็นเวรเป็นกรรมของกูนะต้องมานั่งกินเนี่ย
หน่วยเป็น เอาเอ้ยกูว่าเอาข้าวมากองตรงกลางไหม
ไม่เกี่ยวอ่ะ
เกียวขอรับน้ำหนักไม่หมดเนี่ยกลัวแพ้
มันไม่นิ่งเว้ย
โต๊ะมันดิ้นเลยดิ
อ่ะ โอเคละ
7715
7 7
771 กรัมจุด5 7ขีดเหลือ7 ขีด7 ขีด
7 7 7 7 1 5
เฮ้ยกูว่าเราชนะชิวเลย
ผักมันก็ไม่เหลือ
ไม่เหลือเหี้ยเลย เอาไปกดหาพ่อมึงเหรอเฮ้ย600ยังไม่700เลย 700นิดเดียว
เฮ้ย
เอาใหม่เอาใหม่ใหม่กูว่า
เอง เฮ้ย
กดไปเมื่อกี้สลวนแล้ว
เดี๋ยวอะไร
เปลี่ยนแล้ว
สลวนแล้วเห็นว่ามันติดลบมัน
เมื่อ
นี่ไงอ่ะ
ติดลบ เอาใหม่ล้างล้างเลย
กี้มันเครื่องพังนั่นนึงอ่ะปล่อย
เจอมือกดทำเหี้ยอะไรล่ะ
นี่ไงเนี่ย 6 6 6 เออเห็นปะ
600 เนี่ย 600 ยังไม่ 700 เลยเหี้ย
เอาใหม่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 เมื่อกี้มือ
699
เฮ้ย
มึงจะเอาอะไร
มันกดมือมันกด
ไม่ใช่
นักหนาเนี่ยไอ้เหี้ย
มันสามรอบแล้วเมื่อกี้
กูขอช่างของกูใหม่ได้ปะ
อ่ะได้เฮ้ยห่างกันตั้ง70 กรัมไอ้เหี้ย
เออกูขอช่างของกูใหม่ได้ปะ
เดี๋ยวนี้เอ้ย เนี่ยยังไงก็600ไม่ 700 เลย
6 6 6 9 8 6 9
9
690นะกูให้690ด้วยเอาอ่ะ
8 บ้าดิมัน 698ไอ้เหี้ยมันจะมา690ได้ไง
มึงโกงไอ้เนี่ย
เนี่ย699
เอา699เอาไว้699ด้วยอ่ะ
อ่ะ
โอ้ยห่างกันต้อง70 กรัมยังไงเฮ้ยไอ้เหี้ยขี้หูโคตรขี้โกงเลยไอ้สัตว์ เหี้ยมึงนี่
400
เอาทุกทางเนี่ยยังจะโอ้ยยังเกินกูเยอะเลยไอ้
อย่างเงี้ย
แล้วมึงไอ้เหี้ย
เหี้ย
อย่างเงี้ย
อะไร เนี่ย770เนี่ยไอ้สัตว์ โคตรขี้โกงเลยไอ้เหี้ย
ทำไมแพ้วะ
โคตรอ่อนเลยเหี้ยเอ้ย
นั่นน่ะดิ แพ้ได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยมันกินไปเยอะจังหัว
โคตรอ่อนเลยไอ้สัตว์ ไปพวกมึงกับแพ้จ่ายตังค์เอาบินมา ไม่เห็นหรอกเดี๋ยว
มึงโอนไปก่อนเดี๋ยวกูโอนให้มึง
ครอปเอาแล้วกันเดี๋ยวเผื่อเห็น
โอนไปดิ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับกับการแข่งกันกินข้าวแกงกะหรี่เราก็แพ้เป็นที่เรียบร้อย
อืม
ก็โอนตังค์ให้กับคนชนะไป ครับแล้วรอบหน้าเราจะทำอะไรกันอีกก็ติดตามได้ใน The Madmobb นะครับตรงนี้ ครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ
เดี๋ยวสิฝากกดไลค์กดแชร์กด
อ้าวไลค์อ๋อ
subscribe ไม่ฝากเขาล่ะเขาจะไม่ได้รู้เรื่องไว้เล่า
โอเค มึงฝาก
นั่นแหละครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เรานะผมทางช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับผม
ครับผม
ก็แค่นี้เนาะ
พิมพ์ว่า The Madmobb
ครับผมก็จะเจอเลยโอเคมี
เจอเลย
ครับ
อยู่ช่องเดียวแหละ
อืม
โอเคครับผมแค่นี้แหละเจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ
กูพยายามสุดแล้วนะ
กูก็พยายามเหมือนมึงอะ
มึงไม่รู้หรอกว่ากูทำอะไรไปบ้าง
ทำอะไรไปบ้างเนี่ย
พี่ทำยี่อะไร
มึงโกงด้วยเหรอเนี่ย
อ่ะกูนั่งอยู่กับมึงกูจะโกงได้ไงกูใส่กางเกงกูเหรอ
มึงเอาใส่ในนี้เหรอ
บ้าเหี้ยทิชชู่กับหนังกะหรี่
ทิชชู่เหี้ยอะไรโคตรหนักเลย เย็ดแม่ตอนแรกกูว่าไอ้เหี้ยมันหนักจังวะไอ้สัตว์
ไม่มีอะไร
โอ้โห ไอ้เหี้ยโคตรขี้โกงเลยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยขยะขยะเยอะมาก
โอ้โหโคตรโกงเลยไอ้เหี้ย
นิดเดียว
กูว่าแล้วตีไปอีบอมอ่ะ
โคตรเด็กที่อยู่กับไอ้เหี้ยเนี่ยตัวโกงเลยไอ้สัตว์
โอ้จริง
โคตรเด็กขี้โกงเลย